เฮ้ยทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ PUBG Mobile เนี่ยจับมือกับทางด้านของคุณ Krittone นั่นเอง จับมือในที่นี้นะคะ ก็คือมีคุณ Krittone เนี่ยมาพากย์เสียงในเกมให้กับเรา พร้อมกันแล้วนะคะ ไปดูกันเลยว่ารับยังไง เข้ามาหน้ากิจกรรมวอร์มเสียง Krittone มานี่เลย อย่างแรกนะคะ login รวม1วันเนี่ยจะได้รับ1เสียงก็คือเป็นเสียงขั้นพื้นฐานนั่นเอง ก็เดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะว่ามันเป็นยังไง แล้วก็มีภารกิจให้ทำเนาะ เมื่อเล่นครบ10แมตช์นะคะ ก็จะได้รับเสียง Krittone เนี่ยเวอร์ชั่นพื้นฐานนะคะมาอีก1อันนั่นเอง เมื่อกี้นะคะเป็น A อันนี้ก็จะเป็น B ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น กดไปที่ shop กดมาที่คำว่าแลก นี่เลยนะคะ ก็จะมีในส่วนของการสุ่มนั่นเองเนาะกับการซื้อนะคะ สุ่มเนี่ยใช้คริสตัลทะเล1ก้อน แต่ถ้าซื้อเนี่ยใช้300ก้อนนะคะ
ถอยใน3 2 1คุณมีกระสุนเท่าไหร่ ได้โปรดเอามาให้ผม เดี๋ยวนี้ อยากฟังเสียงน้องจัง เปิดไมค์หน่อยครับ
อันนี้นะคะก็เรียกว่าเป็นเสียงเวอร์ชันอัปเกรดนั่นเอง ก็มีมากกว่าอันนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างให้เราได้ฟังแค่3เสียงเนาะ แล้วก็การสุ่มนะคะนี่เลย ก็คือเขาก็จะมีเวอร์ชันอัปเกรดนะคะ เวอร์ชันพื้นฐาน A เวอร์ชันพื้นฐาน B นั่นเองนะคะ ในการสุ่มเนี่ยอยู่ในนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะลองสุ่มนะคะชักคริสตัลทะเล10ก้อนอ๋อแต่อีกอย่างหนึ่งนะคะตรงนี้
Fall back in 3, 2, 1.
ก็คือเป็นเสียงทางด้านของกอดไลท์ก็หมายถึงว่าเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะคะ แบบสุ่มก็มีเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวมาสุ่มกันเนาะ เอาเวอร์ชันภาษาไทยนั่นแหละ โอ้โห เกลือชิบ10ก้อนนี่ก็200 UC แล้วนะทุกคน อ่ะ ก็เราใช้เวอร์ชัน B มานะคะ ซึ่งเวอร์ชัน B เนี่ยเราจะต้องเล่นให้ครบ10เกมถึงจะได้เนาะ ก็เดี๋ยวไปฟังกันนะคะว่าเสียงเป็นยังไงบ้าง อันนี้นะคะเสียง Krittone เวอร์ชันพื้นฐาน A
ปืนอยู่ไหน เกรงใจเพื่อนบ้าง Winner Winner Chicken Dinner
แล้วก็เวอร์ชันพื้นฐาน B
Cover ผมหน่อย โอ้ยตึงจัดแตกหนึ่งแล้วครับ
หุยชอบอันนี้
แตกหนึ่งแล้วครับ
อันนี้นะคะเวอร์ชันเสียง A และเวอร์ชันเสียง B เนี่ยเขาจะมีแค่3เสียงนะคะ อย่างละ3เสียงเนาะ ถ้าอยากมีเสียงมากกว่านี้นะคะ จะต้องสุ่มหรือว่ากดซื้อนะคะเวอร์ชันอัปเกรดนั่นเอง เราจะลงทุนสุ่มดูนะ ถ้าอีก10ก้อนไม่ได้ก็คงต้องพอเพียงเท่านี้ เกลือไม่ไหว สุ่มอะไรก็ได้แต่เกลือ โอเคเบรกเลย หมดแล้ว
จัดไปครับน้องๆรวมกันใน3 2 1โอ้ยช่วยด้วยครับ เป้าหมายมีไว้พุ่งชน cover ผมหน่อย ปืนอยู่ไหน เกรงใจเพื่อนบ้าง ข้างหน้าคนไทยหรือเปล่าทำไปเพื่อเข้าวงดิ รออะไร ถอยใน3 2 1เหยียบให้สุดแล้วหยุดที่ต้นไม้ วงบีบแบบไม่เกรงใจใคร ไปเก็บ airdrop กัน กระบะพี่ว่างมันนั่งข้างๆไหมครับ เข้าไป trade ให้หน่อย ว้าวดุดัน Oops sorry ครับ โอ้ยตึงจัด หัวจะปวด ขอยาหน่อยครับ คุณมีกระสุนเท่าไหร่ ได้โปรดเอามาให้ผมเดี๋ยวนี้ คุณมี scope เท่าไหร่ ได้โปรดเอามาให้ผมเดี๋ยวนี้ Winner Winner Chicken Dinner อยากฟังเสียงน้องแจง เปิดไมค์หน่อยครับ โอเคนะครับ ไม่ Thank you ครับ แตกหนึ่งแล้วครับ โดนลุมแล้วมาด่วนๆโอ้ช็อต feel จังเลยครับ